สวัสดีครับ ผมช่างสอนหนังสติ๊กยิงเมียนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวง่ามไม้พยุงลายสวยๆกันนะครับ เรามาเริ่มดูตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับว่า มีหน้าตาเป็นยังไงสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงตูดมดนะครับ นี่ ตูดมด ลายจัดๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ความกว้างของหัวง่ามอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม เซนนะครับ แล้วก็ความยาวอยู่ที่ อ่า สิบสี่ เซนครับ นี่ครับ จับถนัดมือมาก ตรงนี้ ลายสวยจัดๆเลย ตัวต่อไปครับ ตัวที่สอง พยุงลายเหมือนกันครับ ตูดมดเหมือนกันเลย ทรงยอดฮิต ตัวนี้นะครับ ขนาดเต็มมือพอดี ความกว้างของหัวง่ามอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เซนนะครับ ความยาว อยู่ที่ อ่า สิบสี่จุดห้า เซนนะครับ นี่กำลังดีตัวหนึ่งเลย ต่อไป จะเป็นในตัวนี้ครับ ตัวนี้จะมาย่อมไปหน่อย แต่สีจัดมาก บอกเลยครับ สีสวยมากครับ จับถนัดมือ ความยาวของหัวง่ามอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม ยาวอยู่ที่ สิบสาม เซนนะครับ นี่ โมเสสสวยๆครับ หัวทองเหลือง ต่อไป ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะมีตำหนินิดนึง แต่ผมจัดการ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ทรงนี้จะเป็นทรงยาวๆนะครับ หัวง่ามอยู่ที่ เจ็ด เซนครึ่ง แล้วก็ความยาวอยู่ที่ สิบห้า เซนนะครับ ตัวนี้ ทรงแตกต่างหน่อย นี่ครับ ตัวทีเด็ด พยุงลายเสือครับ นี่ครับ ลายจัดมาก นี่ครับ ตัวนี้หัวง่ามอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ยาวอยู่ที่ สิบสาม เซนครึ่งนะครับ ตัวนี้ สวยมากครับลาย ครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากพี่ๆช่วยติดตามเพจหนังสติ๊กยิงเมีย แล้วก็ ช่องทุกช่องทางของหนังสติ๊กยิงเมียด้วยนะครับ ขอบคุณครับ